สวัสดีค่ะทุกคนกระต่ายนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BUNNy <laughs> วันนี้นะคะกระต่ายจะมาแชร์เรื่องราวดีๆให้กับทุกคน เนื่องจากว่าต่ายเนี่ยเลื่อนเจอโพสต์ใน Facebook ของเพจเพจหนึ่งนะคะ เป็นเพจเอ่อ Sell Here แล้วสะดุดตานะคะ เขาบอกว่าไม่ใช้อย่าทิ้งขอรับบริจาคกระดาษ A สี่ สมุดมือสอง เพื่อทำสมุดเรียนให้น้องๆบนดอยต่ายเนี่ยก็เลยแชร์เก็บไว้นะคะ เพราะว่าอยากจะแบ่งปันกระดาษให้น้องๆอยู่แล้วนะคะ แล้วบังเอิญอาจารย์อาจารย์ในวิชาเรียนนะคะ ก็สั่งงานเป็นแบบโปรเจกต์แคมเปญอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับ
Okay.
การแบ่งปันรัก เพราะฉะนั้นนะคะต่ายจึงถือโอกาสเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยในการที่ต่ายเนี่ยจะได้ถ่ายคลิปที่มีเพื่อนๆช่วยกัน รวมกระดาษที่ไม่ได้ใช้หรือว่าใช้แล้วแต่ใช้ไม่หมด แล้วก็ง่ายๆก็กระดาษรียูสเลยค่ะ <laughs> แต่กระต่ายก็มีแบบ มีกระดาษมีสมุดที่แบบว่า สมุดที่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ซื้อมาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนที่ให้มา แล้วเราแบบไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเราก็ เอาไปบริจาคได้เหมือนกัน ในส่วนของรายละเอียดนะคะกระต่ายเนี่ยจะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ส่งไปตามที่อยู่นี้เลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบอยากจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ สามารถโทรไปได้เลย ก่อนว่ากระต่ายเนี่ยได้ไปส่งต่อกระดาษให้น้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะมาเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้ไปร่วมกันนะคะ ร่วมกันแชร์ส่งต่อกระดาษ แล้วก็เราจะวับกันไปในวันนั้นเลยนะคะปิ้ว
กันแล้วนะคะ และนี่ดูของเรานะคะ และดูของเพื่อนๆ เป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เราจะรออีกนะคะ รอเพื่อนๆมาอีก โอเค รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อดีใจมากเลยที่ได้แบบว่าทำประโยชน์ให้แก่น้อง
อ๋อค่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอวับไปตอนที่เพื่อนๆมากันครบนะคะ
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนๆแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปส่งต่อกระดาษให้น้องๆแล้วนะคะ เป็นแคมเปญที่ดีงามมากๆเลยค่ะ ดีไงคะ
ก็นะครับแคมเปญนี้เราก็จะรวบรวมกระดาษสมุดที่ใช้แล้ว แต่ว่าใช้ไม่หมด
อืม
เพื่อนำไปบริจาคให้น้องๆที่อำเภอออมก๋อมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อมก๋อย
ออมกล่อม ออมก๋อย
อำเภอออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคนเราก็พร้อมที่จะไปส่งต่อกระดาษให้น้องๆแล้วนะคะ
分享 เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมีบริการส่งฟรีด้วยนะ แต่น้ำหนักต้องไม่เกิน สิบ กิโล ถ้าเกิน สิบ กิโลเนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย และส่วนกล่องพัสดุ ถ้าเอากล่องของตัวเองไปจะดีมากเลย เพราะจะได้ไม่ต้องซื้อกล่องพัสดุในเซเว่น และที่สำคัญ อย่าลืมนะ อย่าลืมเตรียมใบเสร็จส่งฟรีไปด้วย เห็นแบบนี้เนี่ย ทุกคนก็เริ่มอยากจะส่งต่อกระดาษไปให้น้องๆแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้างั้นอย่ารีรอเลยค่ะ ส่งเลย
ก็ส่งไปหาน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย